ฝากถึง FC แฟนคลับกูทุกคนเลยนะ ช่วยเข้าไปกดไลค์ กด Subscribe ให้กูหน่อย Subscribe อ่ะ กดเข้าไป ติดตามเข้าไป ดูกันเข้าไป จะได้มีแรงใจทำคลิปหน่อย เวลาลงคลิปอะคอมเมนต์มา คอมเมนต์ข้างล่าง คอมเมนต์ คอมเมนต์มาเลย อยากให้ทำคลิปแบบไหน คอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวจัดให้ แปะลิงก์ไว้แล้วอ่ะ กดที่ลิงก์เลย คลิกไปลิงก์ปุ๊บ เดี๋ยวเข้าไปเลย Facebook นี่ เพื่อนยังน้อยอยู่ เข้าไปแอดเพื่อนได้ แอดไปเลย กูรับทุกคน กูรัก FC กูรัก FC จริงๆ เข้าไปกดกัน TikTok Facebook เพจ Facebook YouTube Instagram ใครมีเพื่อน ชวนเพื่อนเข้าไปกด ใครมีพี่ ชวนพี่เข้าไปกด ใครมีเมีย กดเมียก่อน แล้วค่อยไปกด Subscribe ให้กู เออ จบ ยี่ จุกรู